คัดลูกพันธุ์ปลามาใส่นะครับ แทบไม่ต้องหว่านอาหารเลยนะครับเพราะว่า ด้วย นะครับแล้วก็จะคัด จำหน่ายได้แล้ว โอเคสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุศรีฟาร์มนะครับกับผมสุศรีนะครับวันนี้จะพาเพื่อนไปดู ปลาในบ่อนะครับเพราะว่าปล่อยไว้ตั้งนานแล้วแล้วก็ไม่ได้เช็ค คุณภาพสุขภาพเข้าขนาดไหนว่าโตหรือยังอะไรหรือยังนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ทอดแหแล้วมาเช็คดูนะครับ ว่าลักษณะปลาในบ่อนี้ของเราอ่ะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวไปดูกันไป แต่ขั้นแรกก็ต้อง อ่อยเหยื่อก่อนนะครับ นะครับ ด้วย รำข้าวนะเราก็จะโยน ทิ้งไว้สักพักหนึ่งให้เข้ามา ที่เราเพาะจากบ่อข้างๆอะไรบ่อเล็กเนาะ เอามาใส่ไว้ พักใหญ่แล้วแล้ว พอดีช่วงนี้อาหารไม่ค่อยสมบูรณ์ ปกติเราก็จะให้พวกขี้ไก่ พวกเนี้ย พอดี ขี้ไก่มันขาดตลาด ขี้ไก่มันขาดช่วงเนาะ โอเคต้องเคลียร์หน่อย นะฮะ ขี้ไก่มันขาดช่วงเราก็เลย ไม่ได้ให้อาหารเขาอย่างสม่ำเสมอแต่อย่างน้อย บ่อแล้วก็มีแพลงก์ตอนเขียวๆนี่นะฮะคือตะไคร่น้ำที่เป็นอาหารเขาอยู่นะครับตอนนี้อาหารแล้วก็มาแล้ว เนื้อที่บ่อนี้ก็ประมาณสิบห้าไร่ นะครับตรงปลายบ่อนู้นก็จะเอาขี้ไก่มาลงนะครับทยอยให้ แล้วก็เนี่ยพอลมมันพัด นะครับขี้ตะไคร่ก็จะมาตกอยู่ฝั่งนี้คราวนี้เดี๋ยวปลาก็จะมากินเห็นเขียวๆไหมเนี่ยอันนี้คือ ขี้ตะไคร่น้ำที่ปลาสามารถทานได้ นะครับเราก็จะเอาข้าวที่ปั่นละเอียดเนาะ <coughs> แช่น้ำก่อนสักพักหนึ่ง ใส่น้ำมาก่อน นะครับนี่แล้วเดี๋ยว หลังจากนั้นเราก็จะ อ่อยให้ปลาเข้ามา นี่ ข้าวเปลือกเนาะ ข้าวเปลือกเนี่ย เอามาบดนะครับ อันนี้มันจะมีทั้งหัวข้าวมีทั้งข้าวข้างใน เนี่ยเยอะแยะเลยนะครับเป็นข้าวทั้งเม็ดเลยเนาะเรามาป่น เพื่อเป็นอาหารเสริมให้เขาคราวนี้ก่อนจะให้เขากินเนี่ยเราก็ต้องแช่น้ำก่อนสักพักหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่แช่เนี่ยบางทีปลาเขากินเยอะ ท้องอาจจะอืดตายได้นะฮะเราใส่สักพักหนึ่ง นะ เพราะว่า บางทีเราบำรุงกุ้งบำรุงอะไรเนาะเราเลี้ยงกุ้งด้วย ระหว่างนี้เราก็จะ หว่าน ลำทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมา หว่านแหแล้วมาดูกันว่าปลาเลยเป็นยังไงนะครับ เอาละแช่น้ำไปสักพักแล้ว พอให้ข้าวเขาอิ่มตัว เราก็โยนไปเลย อันนี้แหละ พอเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ปลาเขาก็จะมา โอเค อีกบ่อหนึ่ง ที่เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์ ตอนนี้น้ำไม่เขียวเลยน้ำ น้ำค่อนข้างจะ นี่นะฮะ นี่อีกบ่อหนึ่ง บ่อนี้มียอให้ยอหักยังไม่ซ่อมเหมือนกัน แต่เราก็จะให้อาหารเขาบ้าง นี่เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะ ปกติก็จะให้ ช่วงเย็นๆเนาะไม่ร้อน ตอนนี้ก็มาดู ทีนี้เย็นนี้เราไม่ว่าง เราก็ต้องมาให้ช่วงบ่ายๆเที่ยงได้แล้วแต่ เราสะดวกแหละปลาเขาก็กินเยอะละ ได้หวาน อาหารไปพักนึงแล้ว เนาะ แล้วก็ จะได้ไม่เสียเวลานี่เราก็จะ มา หว่านกันเลย เพราะไม่แน่ใจว่า หว่านกันเลยจะได้ดูว่าเออปลามันจะเข้าไหมนะครับ มาลุ้นกันเลยไม่ต้องรอนานนะครับ เอ้ย บ่อนี้เราก็ เลี้ยงปลานิลเป็นหลักเนาะแล้วก็มีปลายี่สกตัวนี้มีปลายี่สก ปลานิลกับปลายี่สก กุ้งก็ ไม่ติด ปล่อยไปสองครั้งแล้วไม่ติดก็เลยพักก่อนเดี๋ยวรอทำน้ำทำอะไรใหม่ เช็คค่าน้ำค่าอะไรให้ดีแล้วเราค่อยปล่อยครั้งหนึ่ง เพราะว่า ต้นทุนกุ้งเนี่ยก็จะเป็นพวกลูกกุ้งเนาะลูกพันธุ์กุ้งค่อนข้างจะ มีราคานะครับก็ต้องเช็คน้ำเช็คอะไรให้ดีก่อนเพราะไม่งั้นมันก็เสียหายนะ มา หวานเลยไม่ต้องคิดมาก ได้ไม่ได้ เดี๋ยวรู้กัน ครับ มา เอาเลย เสียเวลา แผล แผลก็ไม่ค่อยบานแต่ก็โอเค ก็ได้อยู่ นะ ทิ้งไว้พักหนึ่งทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็ดึงขึ้นมานะครับ เข้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้มีดิ้นอยู่มีดิ้นอยู่ มีดิ้นอยู่อ่ะ ขึ้นอยู่ ดิ้นอยู่มีดิ้นอยู่ ตัวจะไม่ค่อยใหญ่ โอ้โห อ่า ตัวได้น้อยนะครับ หลังจากอันนี้เป็นปลาที่เรา คัดลูกพันธุ์ปลามาใส่นะครับ ก็ตัวก็ประมาณนี้เนาะ นี่นี่ ยังไม่ ก็ถือว่า เสมอกันอยู่ที่ปล่อยไปนะครับ ก็จะโตช้านิดหน่อยเพราะเป็นลูกปลาที่เรา เพาะเองเนาะมันโตตามธรรมชาติเนาะ นี่อันนี้ก็จะเป็น ตัวที่หลงหลงอยู่เก่าๆคือ มันก็ บ่อเราไม่ได้วิทบ่อเนาะเราก็ใช้วิธีการพานคราวนี้ปลามันก็จะเหลือหลงเหลืออยู่นะครับเป็นปลาเก่าบ้างนะครับแล้วก็หาปลาลูกปลาใหม่ๆ เอามาใส่เรื่อยๆนะครับตอนนี้ลูกปลาแล้วก็นี่ ไซส์ขนาดนี้แล้วเนี่ยอันนี้ทำ ปลาเค็มได้ไซส์อันนี้เนาะ เนี่ยทำแปรรูปได้แล้วไซส์ขนาดนี้ นะฮะ โอเคแต่อันนี้เราก็จะปล่อยไปก่อน เพราะเราก็จะเอาน้องให้ตัวเขาใหญ่กว่านี้นะครับ นี่ อ่ะเดี๋ยว เรื่อยเนาะ เนี่ย นะฮะนี่ นี่เราก็ต้องปล่อยเขาไปก่อนเพราะตัวเขายังเล็กอยู่เนาะ จะให้เขาใหญ่กว่านี้ ตัวยังน้อยอยู่ แล้วก็ บำรุงอาหาร ให้เขา จะได้โตไวๆนะครับ อันนี้ก็ ไป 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 ก็ไปโตเนาะ ยังมีโอกาสโตได้เยอะแยะเลยนี่ ดู ร้อนด้วยต้องรีบเขาเอาลง ต้องรีบเอาเขาลงเพราะว่าร้อนอากาศร้อนมากๆเลยไอ้ แผลเสร็จเนาะเราก็ต้องล้าง เขาให้สะอาด เนี่ยทุกครั้ง ต้องสะบัดสะบัด แล้วก็ล้าง ล้างน้ำให้สะอาดอย่างน้อยช่วงนี้เราก็ เอาใส่ในบ่อแล้วก็ นะฮะ เดี๋ยวค่อยไป กระจายล้างให้สะอาด แล้วก็ไปตาก ผึ่งให้ดีแหอย่าให้ อย่าให้เขาหมกชื้นๆไม่งั้น มันก็จะเปื่อยไวฮะเดี๋ยวเราก็จะไปเอาน้ำที่บ้าน ล้างอีกทีหนึ่งนะฮะ บ่อนี้ยังไม่แน่นมากเราก็สามารถที่จะหาลูกปลามาเพิ่มได้ที่บ่อข้างๆของเราตรงนี้ก็ลูกปลาก็เริ่มเยอะแล้วก็เดี๋ยวเราจะบำรุงเขาให้ โตกว่านี้หน่อยแล้วก็ทยอยทยอยย้ายมานะครับนี่นะฮะบ่อนี้ที่เราเคยถ่าย ให้เพื่อนๆดูกันนะครับเราก็ใช้ยอ ในการที่จะให้ ปลาเขา ย้ายลูกปลามา <laughs> ที่วันนี้ยอหักนี่นะฮะก็ยังไม่ได้ซ่อมเดี๋ยวจะลงไปซ่อมนะครับแต่ก่อนหน้านี้แต่ก่อนนี้เราก็ จะ อันนี้ก่อนนะเห็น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 ลูกปลาไหมครับบ่อนี้ที่เราเพาะลูกปลาลูกปลาเขาก็เริ่มโตแล้วแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะทยอยย้ายลูกปลามา ที่บ่อ เมื่อกี้นี้นะครับเพราะว่ามีพื้นที่ที่กว้างกว่า แล้วก็ปลาเขาก็จะได้โตได้ดีนะดูดิเห็นตรงนู้นไหมฮะนั่นน่ะ นะลูกปลาทั้งนั้นเลยเยอะแยะเลย เยอะแล้วแล้วก็ยกจากยอนี้แล้วก็ย้ายลงไปบ่อข้างๆเลยนี่ย้ายง่ายย้ายไม่ยากนะครับ โอเค เนี่ย ไอ้ฝั่งตรงที่เรา ไปทอดแหคือฝั่งนู้นริบๆเลยตรงนู้นอ่ะ มันก็จะร้อนบางทีปลาเขาก็อาจจะไม่อยู่แต่ถ้าเป็นตรงเนี้ยนะครับ ตรงที่เรา เช็คยอนะพอฉกไปบ่ายเนี่ยมันก็จะล่มปลาก็จะเข้ามาอยู่เดี๋ยวเราจะลองมา ยกดูกันนะครับนี่ อ่าไปเลย นี่จะได้เช็คกันว่า ปลาเราเยอะแค่ไหน ยกได้เลยอ่า เนาะ อ่า เต็มที่ อ่า นี่แหละ เยอะแน่ๆนอนเลยนะครับ นี่ ปลาเขามาอยู่ตรงนี้เนาะเพราะว่า มัน ไม่ร้อนนะฮะ เพราะว่าฝั่งตรงนู้นมันร้อนเนาะ ปลาเขาก็เลยมาอยู่ตรงนี้กัน อ่ะ ตัวค่อนข้าง อ่ะ อันนี้ก็คือ น่ะนี่นะครับ นี่เราก็ได้ปลาแล้ว อันนี้ ก็ลักษณะตัวก็ประมาณ ก็ว่าไซส์น่าสมควรนะ อ้วนดีนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ตักมาให้เพื่อนๆดูกันนี่อันนี้ยกมาแล้ว เห็นไหมเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราไปตรง ตรงนู้นนะมันร้อนปลาเขาอาจจะมาอยู่ตรงนี้ ตรงนี้แทบ แทบไม่ต้องหว่านอาหารเลยนะครับ เพราะว่า เขาก็จะเข้ามาเป็นปกติอยู่แล้วเพราะตรงเนี้ย อาหารจะมีอยู่ประจำแล้วหว่านอาหารตรงนี้ประจำเนาะ ปลาเขาก็เลย จะมาออกกันตรงนี้ประจำอยู่แล้วนี่ นี่นะฮะ ตัวขนาดตัวก็มีหลายไซส์หลายขนาด แล้วก็สามารถที่จะ เออ เอาไปให้ลูกค้าเราได้แล้วเนาะเดี๋ยวเราก็ จะคัดตัวที่พอจะ กินได้ไปให้ให้ลูกค้านะครับ โอเค ตอนนี้ง่ายมันก็ไม่เหนื่อยเนาะก็ใช้ ยอเนี่ย คือถ้าแหเนี่ยมันก็จะติด แหติดอะไรแต่ถ้าเป็นใช้ยอเนี่ยมันก็จะไม่ไม่ติด หยอนะครับ นี่ มีหลายไซส์หลายขนาด อืมอันนี้สามารถที่จะไปให้ลูกค้าได้เลย แล้วก็เดี๋ยวจะ เก็บไว้ทำ เค็มด้วยนะครับนี่ดู นี่เนาะนี่ไซส์นี้อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้ฝั่งนู้นนะตัวเล็กกว่านี้อีกนะนี่ก็แรกไม่ไม่เมื่อกี้ฝั่งนู้นที่เราไปทอดแหก็ตัวไซส์ นี้เนาะนี่ไซส์นี้เลยนะครับนี่ แล้วก็ไซส์อันนี้ก็คือ เนี่ยไซส์เนี้ยสามารถที่จะ รับประทานได้แล้วนะครับ เนี่ยตัวกำลังทอดเนาะ อ่าถ้าไซส์นี้แล้วก็ จะ คัดให้ลูกค้าได้เลย นะ ไซส์นี้ก็จะเป็นปลา แดดเดียวได้อันนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะคัดไป อันนี้อันนี้เล็กไป เราก็ปล่อย นะก็เดี๋ยวจะมา ทยอย ตักแล้วก็เลือกสรรไปได้ นี่ อืมโอ้โหโอเค เยอะพอสมควร นี่ ยกทีเดียว รู้เรื่องเลย แล้วก็มาคัดนะ ได้เลยตัวนี้ได้ นะฮะ ตัวนี้ไม่ได้ นี่ตัวนี้ได้ นะครับก็โอ้เริ่มอ้วนแล้วปลาเรา นะ นี่อันนี้เล็กไป ปล่อย มีไซส์ปลาเค็มได้ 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 อันนี้ ปลาเนื้อนะครับ ตัวไหนอ่านี่พอไหว นี่ปลาเค็มได้ นี่ปลาเค็มได้นี่ปลาเค็มได้ ปลาเนื้อได้ ปลาเนื้อได้ อันนี้เล็กไปเราปล่อย เนาะ มันค่อนข้างจะ นี่เราก็จะ เอาวันนี้ เพราะว่า มันเย็นแล้ว เดี๋ยวค่อยเอาให้ เราคัดปลา ตัวที่พอแบบ เนื้อไม่หนักก่อน ให้ค้าได้ นี่เนาะ ใช้น้อยๆแล้วก็ปล่อยไปก่อน ไม่เอา เนี่ยอย่างไซส์นี้ก็ ส่งให้ลูกค้าได้ นะฮะ สองตัวสองตัวโล สามตัวโลเนี่ย กำลังทำ เดี๋ยวไซส์นี้ก็ ต่อไปก็แปรรูปเป็นปลาแดดเดียวได้แต่เรายังไม่เอาตอนนี้เรายังไม่ทำอาจจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับนี่ปล่อยไปก่อน อันนี้ก็ตัวพอสมควรแล้วเราก็สามารถที่จะ จำหน่ายได้แล้วทยอยจำหน่ายได้แล้ว เพราะลูกค้าเราก็รออยู่แล้วเนาะ ลูกค้าเราก็รออยู่แล้ว นะฮะ อันนี้ผอมปล่อยไป คัดตัวที่แบบ มีเนื้อมีหนังหน่อย นะฮะสักสาม สามตัวโลเนี่ยได้นี่ อันนี้ไซส์ ไซส์นี้สองถึงสามตัวโลเนาะ นี่อ้วนแล้ว นี่ได้เลยหนึ่งโล นี่ก็ อันเนี้ย อันนี้ก็พอได้ นะเดี๋ยว เดี๋ยวเราไปทำให้ลูกค้าก่อน ก็ไปที่เรียบร้อย ก็ เอาลงปล่อยไว้แล้วเดี๋ยวก็ มายกได้อีก เย็นๆ ถ้ามี เวลาทำเนาะ เราก็สามารถที่จะมายก ได้ เพราะเขาก็จะมาอยู่ตรงนี้แหละ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าเรียบร้อยแล้วเราได้ปลาไปให้ลูกค้า พอสมควรแล้ว นะครับ